มาส่งเป็ดไข่ที่ศรีราชานะครับ เป็นเจ้าที่สองนะครับ ขอบคุณครับ กำลังปล่อยครับ ดวงจันทร์ กำลังออกครับ เดินออก ออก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 
เยอะจามพวก
สี่พันห้า
อ่า